สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2kids ก็พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Toyota RAV4 นะครับ นี่เป็นคันสีฟ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้จะเป็นของทาคาระโทมี่นะครับเป็น number ที่ 81 นะครับ นี่กล่องด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูความสวยงามของเจ้า Toyota RAV4 คันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรถ SUV ทางฝั่งยุโรปจากค่าย Toyota นะครับ คันนี้จะเป็นรถไฮบริด หน้าตาก็จะ คล้ายๆ Toyota Cross บ้านเรานะครับ นี่คันนี้จะเป็นสีฟ้าประกายมุกนะครับ นี่ที่เนื้อสีจะมีความประกายมุกแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคันนี้จะเป็นพื้นพลาสติกนะครับ มี detail ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี detail ของช่วงล่างมาให้นิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ นี่มาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังสีดำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ มีโลโก้ของ Toyota ชัดเจนนะครับ ไฟหน้าคันนี้จะเป็น พลาสติกสีดำธรรมดานะครับ ไม่ได้มีติดสติกเกอร์ decal หรือว่าแต้มสีอะไรมาให้นะครับ นี่แล้วก็ที่กันชนด้านล่างก็จะทำเป็นสีเงินมาแบบนี้ให้นะครับ มาดูที่ด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็จะแต้มสีไฟมาให้นะครับ เป็นสีแดง แต่ก็ไม่ได้มี detail อะไรมากนะครับ แล้วก็ที่ฝาท้ายก็จะมีโลโก้ของ Toyota แล้วก็เขียนว่า RAV4 ตรงนี้นะครับ กันชนก็ ข้างล่างก็เป็นสีเงินมาให้เหมือนด้านหน้า นี่ด้านท้ายมี สปอยเลอร์ข้างหลังยื่นออกมานิดหน่อยนะครับ กระจกคันนี้จะเป็นกระจกใสแต่ว่าทำเป็นสีชามาให้นะครับ เหมือนติดฟิล์มมืด นี่ แต่ก็ยังเห็น detail ของด้านในนิดหน่อยนะครับ ยังพอเห็นอยู่นะครับ มาดูที่ล้อคันนี้กันนะครับ คันนี้จะเป็น ล้อพลาสติกมาตรฐานของ Tomica เลยนะครับ นี่ล้อ แต่ว่าก็จะมีแต้มทำเป็นสีขอบเงินมาให้ ล้อคันนี้สามารถให้ตัวได้นะครับ นี่สามารถยุบได้ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Toyota RAV4 คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับ หรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามีรถคันใหม่มารีวิวจะได้ไม่พลาดกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ